สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับในวันนี้นะครับอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเห็นหน้าจอ iPad นะครับก็อย่างที่เห็นครับผมจะมาวาดรูป Butterfly จากเกม Realms of valor นะครับเป็นเกมใหม่จาก Garena นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้สร้าง League of Legends และ Hero of Newerth นะครับหรือ HON นั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงเราไปดูเกมก่อนดีกว่าครับผม
I am a shadow.
An enemy has been defeated.
Shadow.
You have defeated an enemy.
It's over. Time to die.
Double tap. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Didn't see that escape the shadow.
Double tap. Win!
มาถึงหน้ากระดาษกันแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้ MVP ด้วยนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบเล่นมากนะครับสำหรับ Butterfly นะครับที่ชอบก็เพราะว่ามันมี skin นี้ครับ skin ที่เหมือน Babydoll ครับจากหนังเรื่อง Suckerpunch นะครับ เป็นหนังที่ผมค่อนข้างชอบมากนะครับเพราะมันไม่รู้มันจะลงลึกไปรู้ว่ากี่มิตินะครับ มันสมมุติเยอะเกินนะสมมุติเชิงสัญลักษณ์เยอะเกินไปนะแต่ผมชอบครับมันสนุกดีครับ คนดูรู้เรื่องแสดงว่าเป็นคนที่มีจินตนาการสูงมากนะครับผมครับก่อนอื่นนะครับก็โฆษณาเสื้อครับนี่ครับเสื้อลายใหม่นะครับลายเลข5จาก Fatlipz นะครับก็อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยนะครับผมนะโอเคครับในคลิปนี้ก็ไม่ขอพูดเรื่องการวาดอะไรมากครับเพราะว่าวาดบ่อยมากวาดไม่ใช่วาดบ่อยวาดนานมากครับกว่าจะวาดได้เพราะเป็นคนที่วาดรูปตามแบบไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็อย่างที่เห็นครับเกมแม่งโคตรมันนะครับมันมากๆนะครับเป็นเกม MOBA ที่เราสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับไม่ว่าจะเวลางานหรือเวลา ที่พี่บี้ไม่อยู่นะผมก็จะเปิดเล่นกับน้องๆที่ออฟฟิศประจำนะครับ <laughs> โอเคครับผมอย่างที่เห็นนะครับก็ ไม่ต้องพูดอะไรนะเรื่องลงสีเรื่องวาดรูปนะครับก็อย่างที่เห็นวันนี้มีเรื่องใหม่ๆก็มีเกมมาแนะนำแล้วก็มีเสื้อลายใหม่มาโฆษณานะครับผมหลายๆคนอาจจะคิดถึงนะครับที่หายไปนานนะครับปีนี้ครับเราจะมาเจอกันทุกอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปแนว vlog แนวสอนวาดรูปแนวอะไรนะครับเราจะ มาหาเพื่อนๆทุกอาทิตย์นะครับผมสำหรับช่อง fatlipz นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องไม่ใช่ก่อนอื่นดิก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับถึงจะนานหน่อยก็ยังไงขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆทุกคนนะครับผม นี่ครับก็พูดมาตั้งนานแล้ววาดเสร็จแล้วครับผมโอเคครับ Butterfly จาก Realms of valor นะครับอย่าไปลืมไปโหลดครับ ROV นะครับจาก Garena นั่นเองนี่ครับดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Google Play นะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับใน IG Fanpage แล้วก็ Facebook นะครับผม แล้วก็อย่าลืมสำคัญครับกด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ